โอ้โห เอฟ ซี ครับเราข้ามมาเรื่องนี้หน่อยนะ เอฟ ซี ครับเรื่องไอไลน์นะ เอฟ ซี ครับ วันนี้นะครับเราข้ามมาเรื่องนี้นิดนึง เนื่องด้วยตอนนี้ เอฟ ซี ครับกระแสนะครับนะตอนนี้ก็ ไลน์ในนิทานเรื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะแย่ครับนะทัวร์ลงอย่างหนักเลย อ่า เอฟ ซี ครับนะล่าสุดนะครับนะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยายเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัว เอฟ ซี ครับใส่เข้าไปนะครับเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมฟังครับท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ปิดตำนานในไลน์ครับในนิทานนี้ครับแล้วก็ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามครับผมเจ้าของช่องไม่รับผิดชอบครับ มันเป็นเพียงแค่นิทานครับมันเป็นเพียงแค่นิทานมันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เอฟ ซี ครับวันนี้ครับเราต้องปิดตำนานไอไลน์ครับทุกท่านครับ โอ้โหมีพฤติกรรมมีพฤติกรรมแบบนี้ เอฟ ซี ครับ เมื่อคืนนี้ออกมาแฉสนั่นครับนะออกมาแฉสนั่นเลยนะครับ อีตัวเมียนะครับออกมาหึงผัวครับ ออกมาหึงผัวนะครับว่าผัวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบินมา บินมากรุงเทพนะครับนะไปนงไปนวดนู่นนู่นนี่ก็ไปหึงผัว ไปหึงหมอนวดนะครับนะจนประกาศทะเลาะกันนะครับนะ ไอ้ไลน์ก็ประกาศว่าไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วถ้าผมไม่ติดลูกผมเลิกแล้วอย่างนี้ก็เห็นเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหหลายช่องออกมาเล่นเรื่องนี้กันนะ เอฟ ซี นะครับนะออกมาเล่นเรื่องนี้กันตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็น่าจะทะเลาะกับเมียครับตอนนี้นะครับผมได้ข่าวมาว่าไอ้ไลน์น่าจะทะเลาะกับเมีย นะครับเพราะว่าเมียได้เข้าไปดูช่องหน้ากากแล้วก็เมียก็รับไม่ได้เมื่อความจริงมันปรากฏ นี่ครับคือเวรกรรมครับตอนนี้ครับไลน์ก็ขับรถเพลี่ยนพล่านไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนขาดสติไปแล้วครับตอนนี้เหมือนจะเลิกกับเมีย เหมือนจะทะเลาะกับเมียอย่างหนักเลยครับนะเออไอ้ไลน์ครับเพราะว่า แต่ละคนออกมาแฉกันสนั่นครับเรื่องเงินทองนะครับนะไลน์ไปขอเงิน ทักไปขอเงินคนนู้นทักไปขอเงินคนนี้โดยที่ไม่ให้บอกเมียครับ เมื่อคืนเมียรู้คงอึ้งครับอีเมียก็ปากดีครับทุกท่าน นะครับจะกรีดเลือดสาบงสาบานอะไรไปกันใหญ่แล้วครับ ไปกันใหญ่ทั้งทั้งทั้งแก๊ง เอฟ ซี ครับทั้ง ทั้งผัวทั้งเมียเลยผมก็นะอืม ก็ นี่ครับ เอฟ ซี เขาครอบครัวแบบนี้มันมันมันผมดูแล้วมัน มันไม่ใช่อ่ะ คือตอนนี้นะครับหลายๆช่องนะครับนะ ออกมาโจมตีกันยังหนักเลยออกมาแฉกันยังหนักเลยตอนนี้ เรื่องพฤติกรรมนะครับนะไอไอไลน์เนี่ยนะครับนะ ที่ไปขึ้นมากรุงเทพมานงมานวดแล้วพฤติกรรมโวยวายกับเมียทะเลาะกับเมียเนี่ยนะครับโอ้ออกมาแฉกันเละเทะตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมได้ได้ข่าวมาว่าน่าจะทะเลาะกับเมียนะครับ ไอไลน์น่าจะทะเลาะกับเมียครับทะเลาะกับเมียแล้วไอ้พี่ครับนะ จะเลิกกับเมียเมื่อก่อนนั้นก็ไประบายกับคนนู้นคนนี้ว่าจะเลิกกับเมียบ้างอะไรบ้างผมไม่เอาแล้วบ้างอะไรบ้างแชทลงแชทหลุดกันสนั่นโอ้โหนะพี่น้องเอ้ยนะครับชีวิต โอ้โหตอนนี้ครับ ไม่เหลือชิ้นดีแล้วทุกท่านครับไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับนะ ไม่เหลือไม่เหลือชิ้นดีแล้วชีวิตนะครับผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะตอนนี้นะครับ drop ลงนะครับนะ แล้วก็แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีถอยกันลืมล่ำลืมล่ำนะครับแล้วก็ ประธานมูลนิมูลนิธินะครับณดาวอังคารก็ ตัดหางปล่อยวัดแล้วตัวเองก็ออกมานั่งพร่ำออกมานั่งพร่ำออกมานั่งแก้ตัวพูดดูดีสายตรงหาคนนู้นสายตรงหานี้เพื่อให้คนอื่นเป็นพยานให้ เพื่อให้ตัวเองดูดีนะครับต่างๆนานา นะครับเพื่อที่จะแก้เกี้ยว นะครับว่าโลกโซเชียลมันก็เป็นอย่างนี้นะครับอย่างงู้นอย่างนี้ตัวเอง คือ มึงเป็นฤาษีในทานเรื่องนี้ไอ้เหี้ยมึงรักศีลรักรักษาศีลห้ายังไม่ได้เลย นะครับผมอยากเห็นหน้าลูกศิษย์มันที่ผ่านหรือว่าแม่งใคร ใครแม่งไอ้เอ้ยโง่ไปไป ไปหลงมันนะฮะเอ้ยชีวิตนะครับ ผมก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งแบบ ไอ้กอลัมน์ตัวนี้อันตรายนะผมบอกเลยว่าอันตรายครับ โอ้โหแผนการมัน สุดยอดอ่ะคือ คนอ่ะไปด่าสู้กับมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับแต่พอไอ้นี่แม่ง มันมีทักษะในการพูดแต่ความจริงก็คือความจริงอ่ะ นะครับความจริงก็คือความจริงอ่ะหลายๆช่องก็โจมตีกันตอนนี้ก็นำกันเละเทะไปกันใหญ่ นะครับ นะ อืมก็นำกันเละเทะไปกันใหญ่ก็นะครับออกมาแฉกัน มึงจะทะเลาะกับเมียมึงจะเลิกกับเมียเพราะว่าอะไรเพราะมึงไปนวดเหรอหรือว่ายังไง เมียมึงไปหึงว่างอะไรบ้างอะไรหรือว่ายังไง นะครับอาการเป็นไงมึงบอกกูสิไหนหลาย ถ้าเงินเนี่ยเนี่ยผู้เสียหายมึงไม่คืนเขานี่แม่งบรรลัยเลยนะ จริงไม่คืนไม่คืนเงินผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ฉ้อโกงประชาชนเลยนะแล้วเขาเอาจริงด้วยนะบอกให้ ทำเป็นเล่นนะเออ มึงออกมาขอโทษสังคมซะมึงเชื่อกูเถอะ สังคมยังให้อภัย แต่ถ้ามึงออกมามามาแถแทะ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 อย่างเงี้ยสังคมก็ยิ่งเกลียดมึงมึงเชื่อกูดิ ไม่มีอะไรดีมึงเชื่อกูเถอะ นะ นะครับไม่มีอะไรดีเลย นะ อืมฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะตอนนี้ณเวลานี้ผมดูทรงแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่ครับ ไอ้ลายมันทำชั่วหรือยำตำบอกกับแม่ๆไว้เยอะ รู้ชัดเห็นแจ้งกันหรือยังอะ โอ้โหผมไปฟังช่องหน้ากากมาโอ้โห เปิดหมดเลยแฉหมดเลยไปกันใหญ่แล้ว ไอ้ลายประกาศลั่นว่าจะเอาอีหน้ากากเข้าคงเข้าคุกไอ้เหี้ยมึงไปเอามันเข้าคุกได้ยังไงมันเป็นใครมึงก็ยังนะ กูจะรอดูว่ามึงจะเอามันเข้าคุกยังไงมึงไปประกาศลั่นยังไงนะมันแฉมึงเละเลยนะ แชทลงแชทหลุดจะเลิกกับเมียเนี่ยโอ้โห กูงงเลยครับ จะ ลายจะเลิกกับเมียไงสิครับนะ กูหัวจะปวดแล้วครับ ชีวิตนะครับไปกันใหญ่แล้วครับ นะ ไอ้ปากงปรากฏไม่ออกมาพูดเลยอีดงอีดำไม่ออกมาช่วยเลยเลยดูสิ ไม่มีใครช่วยเลยนะไอ้เกิดว่าหายเขากีบเมฆไปแล้วตาย นะครับ ไอ้ลายประกาศว่าบนโลกโซเชียลไม่มีใครมาล้มผมได้ เออโซเชียลไม่มีล้มมึงได้หรอก แต่ทางด้านกฎหมายเนี่ยมึงล้มแน่สัส เผลอแม่งเข้าคุกในฐานนี้กูดูทรงแล้วเนี่ย เออเผลอแม่งเข้าคุกมึงเชื่อกูดิ นะด้านโซเชียลอ่ะไม่มีใครทำอะไรมึงได้หรอกก็จริง นะแต่มึงดูเหอะ ด้านกฎหมายมึงเตรียมตัวเข้าสุดไอสัตว์ มึงโดนไปสามคดีมึงโดนฉ้อโกงด้วยมึงตายเลยไอ้ที่ฉ้อโกงนะครับเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับโทษหนักนะครับสมมติว่าอ่ะฟ้องสิบคนแม่งก็สิบคดี ตายนะครับ ฉ้อโกงประชาชนโอ้โหตายแล้วสิครับไปกันใหญ่แล้วผมแบบ หัวจะปวดครับทุกท่านจริงๆมึงโดนสิบคนฟ้องนี่ตายนี่ก็ถึงบอกว่าปิดตำนาน มันยังไม่หยุดปากดีนะครับฟ้องมันแน่นะครับผู้เสียหายฟ้องแน่ฉ้อโกงประชาชน ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังปรึกษาทนายกันอยู่ ลืมล่ำลืมล่ำนะไอ้ดีครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมรอผมรอดูนะว่า ไอ้ลายเนี่ยมันจะแถไปแผลไหนมันจะไปแผลไหน นะจะไปแผลไหนจะไปยังไงอะไรยังไงผมก็รอดูอยู่ ไม่ใช่ผมไม่รอดูทุกท่านนะครับผมก็รอดูอยู่ นะครับแต่วันเนี้ยเละ เผลอๆนะ ไอเนี้ยเผลอโดน เงียบ นะครับเงียบอีกเดี๋ยวอีกแมวเงียบ มาโดนเข้าไปสักดอกสองดอกเงียบ หายซ่า นะไอ้น้อง ไอ้น้องหายซ่าแน่อันนี้ นะอ้าวเวรกรรมกูเตือนมึงแล้วบอกมึงแล้วไม่ฟังนิทานครับนิทาน ใครเข้ามาคอมเมนต์นะครับชื่อผู้สาวครับผมไม่รับผิดชอบนะเป็นเพียงแค่นิทานนะ เออ